สร้างภาพในใจให้ฉัน
เป็นซิปหลัง
เราอยากฟังใจฉันคนไปบอกรักกัน ฉันมันก็เลยคนกำลังสับสน
หาไม่เจอ
กับฉันดูเหมือนมีใจ
เอามาอีกหนึ่งอัน อันนี้
รักกัน
ตั้งใจจะติดกระดุมแล้วไม่ได้ติดกระดุมแล้ว ลืมไป อาจจะติดถาวรก็ได้หรือว่าติดเป็นกระดุมก็ได้เนาะ
กับฉันแค่สงสารหรือว่าเธอกลัวจะเหงา
เพลงเสียงดังไปไหม เพลงเสียงดังใช่
ฉันแล้วเธอทำไมไม่พูด
ไม่ได้รีบ
ใจของเรา
จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเสื้อนะแขนสั้นนะคะ ติดเข็มขัดติดกระดุมหรือว่าเย็บถาวรตรงนี้ไปเลยก็ได้
อยากทำให้เขา
เพิ่มจะมีดีไซน์ตรงนี้ค่ะ เสื้อ เอ่ออัดกาวเสื้ออัดกาวเฉพาะชิ้นนี้นะเฉพาะชิ้นหน้าอัดกาวด้วยเพราะว่าเขาจะโชว์ลายตรงนี้โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงให้ อืม นี่ให้ไป เดี๋ยวนะชุดนี้เขามีกางเกงของเขา จะหาให้กางเกงของเขาอยู่ไหน กางเกงของเขาสวยด้วยนะ ไม่หาไม่เจอหรอ
วันของฉัน
เจอแล้ว กางเกงของเขานะสวยมากมากเลยกางเกงของเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ เป็นทรงกางเกงป้าย ติดกระดุมให้
แอบยิ้มมาเธอดีใจ
ใครรีบนะคะใครรีบกดติดตามไว้ไว้รอดูคลิปก็ได้ค่ะแต่ว่าจะไม่จะไม่ได้ราคาเหมือนในไลฟ์นะ
ไปกับเธอ
อันนี้คือ
ทุกครั้ง
ทักแชทกันในไลฟ์นะจ๊ะ
แม้เธอจะไม่
เลย
มาฉันยัง
เป็นกางเกงทรงป้าย
มองทุกวันแต่ก็อยู่ห่างก็ยังพอใจ
ไม่เข้าใจ
หวังให้เธอมีใจไม่หวังกับเธอดี
ค่ะ
ไม่หวังให้ไกลๆไม่ต้องการร้อง
คอย
ได้ยืนพื้นเดียวกับเธอก็พอฉันก็มีความสุขอยู่กับฝันของฉันเท่านี้
ไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆนะคะน่าจะมีมีเวลาชั่วโมงเดียวเลยอะ
สายตา ของเธอตั้งไกลฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้
จัดการซะ นี่ค่ะเป็นกางเกงทรงป้ายเป็นกางเกงนะ
วันเธอหันมองมาทางนี้
เป็นกางเกงค่ะทุกคนแล้วก็
สักวินาที
ตรงนี้
เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ตรงนี้มันเป็นเข้าไปข้างใน จะเป็นกระเป๋าก็ได้เออแต่ว่ามันจะเป็นกางเกงทรงทรงเหมือนทรงโจงกระเบนทรงโจงจะเป็นแบบนี้นะคะตามแบบของเขานะคะแล้วเป็นกางเกงขาขาไม่กว้างข้างนี้ก็จะเป็นป้ายมาตรงนี้ค่ะติดกระดุมนะคะ ข้างใน อันตัวนี้มีซิปหรือเปล่า ข้างในเป็นติดกระดุมแล้วก็มีซิปอยู่ข้างในค่ะเป็นติดกระดุมตัวนี้แล้วก็ติดกระดุมตรงนี้สองเม็ดแล้วก็มีซิปอยู่ข้างในตรงนี้นะคะแน่ตัวนี้ แบบ pattern สุดๆนะเป็นชุดตัวอย่างค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งไปเอ่อถ้าปกติจะอยู่ที่หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะคะในไลฟ์ก็หนึ่งแถมหนึ่งไปชิ้นนี้ละ สองชิ้นก็ไปทั้งสิบนี้ก็ได้ค่ะเป็นแบบพิเศษมากๆเฉพาะในไลฟ์แล้วโอเคไหม capture ได้เลย น่าจะ X X L สอง เอ็กซ์ แอล ใส่ได้นะคะชุดนี้ใครจะแคปได้เลยโอเคยังโอเคจ้าไปแล้วนะ ใครชอบชุดไหนก็ราคาพิเศษแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ